สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกงกะทิเนื้อน่องลายนะคะ เราจะผัดเครื่อง เอ่อ ผัดเครื่องแกงนะคะ ผัดเครื่องแกงกะทิ แล้วก็แกงเขียวหวานนะคะ ผัดกับน้ำมันให้หอม แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปผัดให้ ให้แตกมันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อน่องลายลงไปนะคะ ผัดให้สุกนะ แล้วก็ปรุงเครื่องด้วยน้ำปลา ซอสปรุงรส น้ำมันหอย รสดี น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่หางกะทิลงไปนะคะ ใส่หางแล้วกะทิลงไปแล้วก็เคี่ยว เคี่ยวให้ เอ่อ เปื่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่มะเขือนะคะ จะใส่มะเขือเปราะหรือมะเขืออะไรก็ได้นะคะ อันนี้เราใส่มะเขือม่วงนะคะ มะเขือ มะเขือยาวม่วงนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ลูกโดดลงไป แล้วก็ใส่ เอิ่ม โหระพา แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ อืม แล้วก็พอเนื้อสุกได้ที่นะคะ พอเนื้อสุกได้ที่เนี่ยเราสามารถ อ่า ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ชิมรสชาติตามต้องการเนาะ อันนี้เราจะกินกับขนมจีนนะคะ กินกับ กับขนมจีนเข้ากันมากเลยนะคะ แล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยค่ะ